ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คือ วันนี้ก็จะมาแจ้งอะไรนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า Channel ไม่มีคลิปเลยนะครับ เพราะว่า Windows ผมมีปัญหานะ ก็ไปลงมาแล้วแหละ รอบนึงก็ได้ 32 บิตมาก็เลย รอ ลงใหม่ดีกว่านะครับ อาจจะได้ยินเสียงนกนะ ไม่ต้องไปสนใจ ตอนนี้ก็ช่วงกลางวันอยู่ <laughs> นะ ก็ อย่างที่บอกไปนะครับว่า Windows มีปัญหานะ ไปลงรอบแรกเขาก็ลง Windows 32 บิตมาให้ก็เล่นอะไรไม่ได้เลยนะ ก็เลย เสี่ยง ตายนะครับ เสี่ยงตาย เสี่ยงตายลง Windows เอง 64 บิตนะครับ แล้วก็ตายจริงๆครับไม่ได้เหี้ยอะไรกันมาเลย ก็เหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ แล้วก็จะมาแจ้งว่า น่าจะเร็วๆนี้ผมจะ อัดคลิปนะครับ 100% อาจจะมีคลิปที่ไม่ใช่เกม เช่นการ อะไร เวลาว่างส่วนตัวของผมนะครับ หรือตอนเย็นๆอะไรบ้าง นะ เพราะผมวางแผนว่าจะ เปลี่ยนชื่อ Channel เราไม่ใช่ว่าเอาแต่เกมมาลงเฉยๆนะครับ นะ เผื่อได้เป็น partner เขานะ คน subscribe สักพันคนอะไรเงี้ย นะ แล้วก็ สำหรับเซิร์ฟเวอร์ MC ไทยนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ แต่ผมช่วงนี้ผมไม่ได้เข้านะ ไม่ได้เข้าเลย นะ ผมก็ฝึก mod อยู่นะครับ ก็ไปเล่นกันเยอะๆครับ MC ไทย แนะนำครับนะ แล้ว สำหรับ ใครที่ผมติดตามอยู่ หรือคนที่ติดตามผมอยู่ ก็ อย่าเพิ่งเลิก Subscribe Channel นี้นะครับ น่าจะยังมีต่อนะครับ หรือถ้า Channel นี้ภายในสิ้นเดือนหน้านะครับ ถ้ายังไม่มีคลิปใหม่ออกมา ก็แสดงว่าผมเปลี่ยน Channel แล้ว 100% นะครับ ถ้ายังไม่มีคลิปใหม่ออกมา ผมเปลี่ยน 100% แน่นอนนะครับ แล้วอะไรอีกอะ มีอะไรจะบ่นอีกปะ แล้วอะไรดี ไม่มีอะไรแล้ว งั้นก็ บ๊ายบายครับ โชคดี เจอกัน เร็วๆนี้แน่นอนครับ 100%